สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผม วันนี้เนี่ยเราจะมาเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์กันนะครับ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องของความเป็นมาของศักราชกันนะครับผม ศักราชที่เราจะเรียนในคลิปนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 6 ศักราชด้วยกัน ก็จะมี พ.ศ. ค.ศ. ม.ศ. จ.ศ. ฮ.ศ. และ ร.ศ. นะครับ จะมีทั้งหมด 6 ศักราชนี้ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมากครับ เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า เอามาดูกันที่ศักราชแรกนะครับผม เป็นศักราชที่เราคุ้นชินกันเลยนะ ก็คือพุทธศักราชนะครับผม เป็นศักราชของศาสนาเนาะ ก็คือของศาสนาพุทธ พุทธศักราชครับผม ตัวย่อคือ พ.ศ. ครับ ถูกเริ่มนับตั้งแต่สมัยที่พระพุทธเจ้านั้นนะครับผม ดับขันธ์ปรินิพพาน พอพระพุทธเจ้าปรินิพพานปุ๊บ ก็เริ่มนับเป็นพุทธศักราช 1 ทันที แต่พุทธศักราชเนี่ยนะครับ จะมีอยู่สองประเภท ประเภทแรกก็คือ พุทธศักราชธรรมดา และประเภทที่ 2 คือพุทธศักราชแบบไทย ถ้าเป็นพุทธศักราชธรรมดาเนี่ยนะฮะ ก็คือจะเริ่มนับ พ.ศ. 1 ตอนที่พระพุทธเจ้าดับขันธ์ปรินิพพานตอนนั้นเลย วันนั้นเลยนะครับ อันนี้คือแบบธรรมดานะ แต่ถ้าเป็นแบบที่ 2 ครับ เป็นแบบไทย ไทย only นะครับผม Thailand only ก็คือแบบไทยเนี่ยจะเริ่มนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน แล้วก็วน 1 ปี วนรอบ 1 ปี ทำไมเลข 1 มันทุเรศจัง วน 1 ปีจึงจะนับเป็น พ.ศ. 1 นะครับผม ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะครับ โอเค อันนี้ก็คือพุทธศักราชนะ พุทธศักราชนะครับผม เริ่มนับตั้งแต่ที่พระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธ์นิพพาน พอเสด็จดับขันธ์นิพพานปุ๊บ ถ้าเป็นแบบธรรมดา เริ่มนับ พ.ศ. 1 เลย แต่ถ้าเป็นแบบไทยวน 1 ปีก่อน แล้วค่อยนับ พ.ศ. 1 โอเคนะครับ นี่คือพุทธศักราช ต่อไปครับ คริสตศักราช เป็นศักราชของศาสนาเหมือนกันนะครับผม เป็นของศาสนาคริสต์ เป็นศาสนาสากลที่ทั่วโลกนะครับผม เขาใช้กันนะ เป็นศาสนาสากลนะครับผม คริสตศาสนา คริสตศักราช ตัวย่อคือ ค.ศ. ครับผม เริ่มนับตั้งแต่ตอนที่พระเยซูนะครับผม ประสูติ ก็คือเกิด พระเยซูประสูติ ก็เลยนับ ค.ศ. 1 ทันที พระเยซูประสูติคศ1จำไว้ให้ดีนะครับ ประสูตินะ ต่อไปฮะ มหาศักราช มหาศักราชนี่เราไม่ค่อยคุ้นหูเนาะแต่ก็ไม่เป็นไร เรามาเรียนกัน มหาศักราชนะครับผมตัวย่อคือมศ นะฮะ คิดค้นโดยกษัตริย์ของอินเดียคนหนึ่งนะครับผมก็คือพระเจ้ากนิษกะ พระเจ้ากนิกษะเอ้ยกนิสกะนะครับผมเป็นกษัตริย์ของอินเดียเนาะ เขาคิดค้นขึ้นมานะครับผมแล้วถามว่ามันเข้ามาในประเทศไทยตอนไหนมศเข้ามาในประเทศไทยตอนไหน ก็เข้ามาตอนที่ อินเดียนะครับผมเข้ามาเผยแพร่เข้าสู่ดินแดนสุวรรณภูมิก็คือแถบของไทยพม่าลาวกัมพูชา แถบเนี้ยของเรานะครับผมคือแถบ สุวรรณภูมิบริเวณสุวรรณภูมินะครับผม พอหลังจากที่ คุณพราหมณ์คุณพ่อค้าชาวอินเดียนะครับผมเข้ามาติดต่อค้าขายในดินแดนนี้ พอมีการติดต่อค้าขายปุ๊บนะครับผม ก็ต้อง นำวัฒนธรรมของคนที่เป็นพ่อค้าเนี่ยเข้ามาเผยแพร่ด้วยถูกต้องปะ พอหลังจากที่เอาวัฒนธรรมมาเผยแพร่แล้วไทยเราก็เลยใช้ มหาศักราชตั้งแต่ยุคนั้นเป็นต้นมาก็คือยุคสมัยของสุโขทัย นะครับผมยุคของสุโขทัย ถ้าหากว่าเราดูในหลักฐานทางประวัติศาสตร์นะฮะ ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งพ่อขุนรามคำแหงเนี่ย เขาก็ใช้เป็นมหาศักราชเป็นการนับศักราช ในสมัยนั้น นะครับผม มหาศักราชใช้ในสมัยสุโขทัยนะครับผมคิดค้นโดยพระเจ้ากนิษกะ โอเค ต่อไปฮะขยับยุคมาหน่อย ขยับยุคมา จุลศักราชครับ จุลศักราชตัวย่อคือจศจศ อันนี้สันนิษฐานนะฮะสันนิษฐานว่าถูกใช้ สมัยที่กษัตริย์ประยูขึ้นครองราชย์นะกษัตริย์ประยูของพม่าขึ้นครองราชย์ของพม่านะครับ และก็ถูกใช้มาสืบต่อมาจนถึงช่วงของอาณาจักรพุกาม สำหรับของจุลศักราชนะครับผมจุลศักราชเกิดขึ้นที่พม่ามหาศักราชเกิดขึ้นที่อินเดียอย่าจำสลับนะ ถูกใช้ มาจนถึงอาณาจักรพุกาม แล้วจุลศักราชเนี่ย มันเข้ามาในไทยตอนไหน จุลศักราชนะฮะถูกเข้ามาในไทย ตอนสมัยของพระธรรมราชา ของอาณาจักรอยุธยา สมัยนั้นเนี่ย ไทยนะครับผมอยุธยาเป็นเมืองขึ้นของพม่าก็คืออาณาจักรพุกามนะครับผมพอหลังจากที่ไทยเป็นเมืองขึ้นแล้วเนี่ยของพม่า ไทยก็ต้องได้รับอิทธิพลวัฒนธรรมต่างๆ นานารวมถึงศักราชด้วยจากพม่านะครับประมาณนี้หลังจากนั้นไทยก็เริ่มใช้จุลศักราชตั้งแต่สมัยของอยุธยาเลยนะครับผมอย่าจำสลับนะมศสุโขทัยจศอยุธยานะครับ ต่อไปฮะศักราชต่อไปฮิจเราะห์ศักราชฮิจเราะห์ศักราชเรียกไงก็ได้นะฮะความหมายเป็นกันฮิจเราะห์ศักราชนะครับผมตัวย่อคือฮศตัวย่อคือฮศนะครับผมเป็นศักราชของอิสลามนะครับผมเป็นปีของศาสนาเหมือนกันนะฮะผมฮิจเราะห์ศักราชนะผมเริ่มนับตั้งแต่ตอนที่นบีมูฮัมหมัดนะครับผมอพยพเพราะว่าฮิจเราะห์เนี่ยมันแปลว่าอพยพนะฮะฮิจเราะห์แปลว่าอพยพเริ่มนับตั้งแต่นบีมูฮัมหมัดอพยพจากเมืองเมกกะไปเมืองเมดินะนะครับผมเมกกะไปเมืองเมดินะอันนี้คือฮศฮิจเราะห์ศักราชนะครับผมนบีมูฮัมหมัดอพยพจากเมกกะไปเมดินะนะครับ ต่อไปศักราชสุดท้ายแล้วนะฮะเขียนผิดด้วยต้องเป็นศกนี้นะครับผมรัตนโกสินทร์ศกครับศักราชสุดท้ายตัวย่อคือรศรอเรือนะรศรัตนโกสินทร์ศกครับผมคนที่คิดรัตนโกสินทร์ศกเนี่ยก็คือรัชกาลที่5พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวของเรานะครับผมรัชกาลที่5นะฮะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บัญญัติขึ้นโดยเริ่มนับตั้งแต่วันที่รัชกาลที่1ก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชของเราเนี่ยสร้างกรุงเทพมหานครขึ้นมารัชกาลที่5เป็นคนคิดแต่ถูกนับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่1ไม่ต้องงงก็คืออยู่ในสมัยรัชกาลที่5แล้วรัชกาลที่5บอกว่าอ่ะเริ่มนับตั้งแต่สมัยตอนที่สร้างกรุงเทพนะนับย้อนไปก็แปลว่าในสมัยของรัชกาลที่1 2 3 4ใช้จุลศักราชโอเคปะพอมาในสมัยรัชกาลที่5ปุ๊บก็นับเป็นรัตนโกสินทร์ศกไม่งงนะโอเคครับผมส่วนอันนี้ความรู้เสริมนะกรุงเทพมหานครนะครับผมหรือกรุงรัตนโกสินทร์ที่เรารู้จักกันเนี่ยถูกสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 2325โอเคนะพ.ศ. 2325 สร้างกรุงเทพมหานครจำไว้ให้ดีนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็มีเท่านี้สำหรับเรื่องของความเป็นมาของศักราชส่วนคลิปที่แล้วเราก็สอนเรื่องของการนับศักราชการเทียบศักราชไปแล้วเนาะเดี๋ยวจะแปะรูปตัว i ไว้ข้างบนให้นะครับสำหรับวันนี้และสอนจบแล้วนะครับผมบ๊ายบาย